และสวัสดีนะครับ สายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้จะเปิดเลื่อนนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คนเล่นที่ชอบแทงต้องมีไว้ติดตัวนะครับพกพกหลอดหนึ่งสามารถกินได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับ ดูนะครับ จะมารีวิวให้ดูครับ
ว้าว
น้ำยาฝืดลื่นครับอ่ะตั้งเขย่าจะรีวิวให้ดูนะครับ
ต่าง
รีวิวแบบสดๆนะครับ
เทิงเป็นพยานให้
ตั้งเล่นกันแบบ สดๆนะครับอ่ามืออาชีพ
ได้แต่หักบ่ได้
รีวิวครับอ่านะครับ
หัวใจ น้องมีไผ
ดูนะครับ เปิดนี้จะเทจะเทดูครับอ่าจะเทดูครับอ่าปึ๊บอ่าเทนะครับ
ได้แต่มอง
เทนะครับ
ข้างเสา
อ้าวอย่างนี้นี่ดังป๊อกเงี้ยอย่างนี้โต๊ด
โอ้ตัวเรามันน่า
โต๊ดหกห้าหกสูงกักหกห้าโต๊ดพลักหกสูงนะครับ
อดสู โตของอายผู้อยู่บ่ได้
สักตัวละห้าหมื่นครับก่อนครับ อ้าวหกสี่สามครับอ้าวเขย่าอีกทีครับ อ่าดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับมาครับ
ฝากชีวิตและดวงวิญญาณกับคำสาบานของอาย
โอ้อย่างนี้ถ้าถ้ามันไหลอย่างนี้นะครับให้กัก กักห้าต่ำทดผ่าปากต่ำสามต่ำเอี่ยวครับ ดูนะครับ
บอกว่า
อ่านะครับห้าต่ำมาครับเอาอีกทีนะครับ อีกทีนะครับ
จน เลิใจ
เอาอีกทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งครับอ่า
ตัวอายเป็นแค่เศษดิน
อ่าดูนะครับ
อยู่ใต้ส้นตีนเฮ็ดหยังบ่ได้
ดูนะครับ อ้าวอย่างนี้ตกถ้ามันตก ถ้ามันตกอย่างนี้นะครับ
เพลงนี้แห่งถือคิงหลายฝากใจ
ฟังนะครับ อ่า มันตกช้านะครับ
กับสายลม
อ่า มันตกช้าอย่างนี้เราก็ต้อง หกนะครับ เนี่ยมีหกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กักหกห้าโต๊ดหกสูงนะครับ
เจ
เต็งเต็งหก
็ บซ้ำใดเมื่อถึกใจ
โต๊ดหกสูงพลักหกสูงนะครับ
เจ้า
เปิดนะครับ เปิดดูนะครับ โอ้โหหกห้าหกสูงนะครับ นี่ นี่ดูดูนะครับนี่นะครับถ้ามันเป็นต่ำมันก็จะถ้ามันไม่ไม่มีหกมันก็จะไหลอย่างนี้นะครับ
คอยท่าแต่ดวง เฮาเลิกกันแล
นี่ครับไม่มีหก สมมติว่าห้กมานะครับ
ว
ถ้าหกมานะครับ
ยามคือคอย
หกมาก็จะไม่ไหลนะครับ มันจะไหลตก
ซ้อม
ไหลอยู่ครับ แต่ตกแต่ตกช้าครับนะครับ มันเนินมากครับ
ดวงที่เกินคอยซับน้ำตา
ตกช้าครับ ตกช้าเลยครับนี่ครับ นี่ถ้าถ้ามีหกมันจะไม่ไหลนะครับ มันไหลจะตกช้านะครับ ถ้าไม่มีหกมันก็ไหลอย่างนี้นะครับปื๊ดเลยครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ น้ำยาฝืดลื่นครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นโควิดนะครับ ซื้อสองแถมหนึ่งครับ ทักเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ